สวัสดีครับผมติ๊ก Phuket Vintage ครับ วันนี้จะมารีวิวเสื้อที่จะลงตลาดนัดจตุจักรพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่นะ สิบสอง สิบสอง วันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ เอาตัวแรกเลยนะ เป็นปากหลัง Tommy Bahama ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นไซส์ L เนาะ ปากหลัง Tommy Bahama ทีละตัวนะ ปากหลังได้มาเยอะครับรอบนี้ อันนี้ก็เป็นปากหลัง Tommy Bahama ครับ สวยไหมสวยไหม ปากหลังตัวนี้ไซส์ เอ็กซ์ แอล ครับ Tommy Bahama อันนี้ ตัวนี้ก็ เอ็กซ์ แอล เนาะ Tommy Bahama ครับ ตัวนี้ก็ เอ็กซ์ แอล Tommy Bahama แล้วก็จะมีงาน เอ็น เอฟ แอล เอ็น เอฟ แอล นะครับ หนึ่งตัว มีงาน Aloha Public ยู เอส ยู เอส นะครับ ตัวหนึ่ง Palm Wave ลายสายเมาสายเมา มีซานต้า เดี๋ยวให้ดูซานต้าทีละตัวเลย ซานต้าสวยไหม ซานต้าหนึ่ง ซานต้าอันนี้แขนยาวนะ แขนยาว นี่ซานต้าอ๋อนี่แขนยาวอีก อีกตัว สีแดง ไปเร็วๆดีกว่านะ แขนยาวอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้สวย ตัวนี้สวยมากเลย แขนยาว นี่ซานต้าแบบเท่ๆ ใส่แว่นด้วย นี่แขนยาว ซานต้าสีเขียว ซานต้าสีดำ ตัวสุดท้ายเด็ดสุดเลย ซานต้าตอนนี้แบบ เขาเรียก โอ วี พี โอ วี พี สุดจัด แล้วก็มีงาน Rain Spooner นะ Rain Spooner ไซส์ L Rain Spooner อันนี้จะเป็น Rain Spooner หมดเลยนะ ตัวนี้เป็นผ้ากลับครับ ผ้ากลับ อันนี้เป็น Rain Spooner เก่า เก่านี้คือเก่าปีที่แล้ว ตัวนี้ก็เป็น Rain Spooner นะ โอเค หมดแล้วตัวสุดท้าย Rain Spooner เจอกันพรุ่งนี้นะครับผมที่ ตลาดนัดจตุจักรโครงการหก ร้านผมอยู่ใกล้ประตูสิบเจ็ดเลย พอเข้าประตูสิบเจ็ดปุ๊บดูทางขวานิดนึงเจอเลย ขอบคุณครับ